มีคนสตอกเกอร์เฟยอยู่อะค่ะทุกคน เขาเป็นคนที่คลอดเฟยเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ทุกคนฟังเฟยเล่าแล้วทุกคนสัญญามาก่อนนะว่าทุกคนจะไม่เขิน ทุกคนจะไม่หูแดง ทุกคนจะไม่กรี๊ด คือแบบ จิ้งแม่เฟยอะเวลาเขาว่างๆใช่ไหมคะเขาก็จะมา ส่องลูกสาวบ่อยๆไงอยากรู้ว่าลูกสาวเป็นยังไงแบบเนี้ย แล้ว <laughs> แล้วเวลาที่แบบวันหยุดแบบเนี้ยเฟยกลับไปเจอหน้าจิ้งแม่ใช่ไหมจิ้งแม่ก็จะบอกว่า นี่เขาอยู่ทุกไลฟ์ลูกเลยนะ เดี๋ยวเขาโพสต์ขอบคุณตอนปิดไลฟ์ตลอดเลยนะแล้วเฟยก็แบบ มือสั่น <laughs> แล้วไม่ใช่แค่สองชื่อนี้มีหลายชื่อมากแต่แม่เฟยจำชื่อทุกคนได้หมดอะบอกเลย <laughs> ดีค่ะคุณแม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งตักทายอย่าเพิ่งตักทายเราแค่นี้แหละเดี๋ยวจิ้งแม่เขินนะคะ ทุกคนอย่าขโมยแม่เฟยกลับได้ไหมเฟยขอโทษ เฟยจะไม่ทำกรรมอีกแล้วเอ้ย มือเปียกเลยอะทุกคนแบบ มือจากที่ตอนแรกเล่นชิวๆตอนนี้มือเปียกเลยนะไม่รู้ว่าเปียกเพราะว่าช่องแชทแกงแม่หรือว่าเปียกเพราะอะไรกันแน่โอ๊ยโอ๊ยทะลึ่งจังเลยอะโอ๊ย โอ๊ย